ฝากโมเมนต์สุดสวีทครับ ไว้ในคอนเสิร์ต Fantopia 2020 ครับ ที่สำหรับ 2 หนุ่มไบร์ท วิน จนแฟนคลับเนี่ยแห่ดันแฮชแท็ก Fantopia ครับขออภัย 2020 x Bright Win ฮะจนยอดทวีตพุ่งสูงถึง2ล้าน8แสนทวิตนะครับทั้งคู่ก็ได้เผยถึงความรู้สึกหลังจบคอนเสิร์ตว่ารู้สึกดีใจ และก็สนุกเนี่ยจนไม่อยากจะลงจากเวทีเลยครับสำหรับคอนเสิร์ตนี้ทั้งคู่ก็มีส่วนในการเลือกเพลงด้วย และสำหรับช่วงนี้หลายคนสังเกตว่าทั้งคู่นะฮะได้ตอบคำถามสื่อเก่งขึ้น ดูไม่เกรงงานนี้ก็บอกว่าเริ่มปรับตัวได้มากขึ้น แต่ก็ยังตื่นเต้นกับคำถามบางคำถามครับ
ตอนนี้เริ่มไม่สั่นไม่เกร็งแล้วครับตอนแรกแบบก็ไม่ชินกล้องเยอะครับไม่ก็เยอะเยอะมากเหมือนกันครับวันนี้
แป๊บนึงนะครับแล้ว
<laughs> พอเริ่มมองก็เริ่มไม่ชินอีกแล้วครับผมแต่ตอนนี้ดีขึ้นเยอะแล้ว
มันมีให้หลายคนมองว่าเราปรับตัวได้เก่งขึ้นแล้วในการทำงานร่วมกับสื่อเรื่องการให้สัมภาษณ์นั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยไม่เหมือนเมื่อก่อนที่แบบว่า
อืม
ไม่ค่อยให้สัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆ ก็จริงๆเราไม่ได้เป็นคนไอ้นี่เองนะครับก็มีคนบอกมาว่าวันนี้ทำอะไรบ้างวันนี้ต้องทำอะไรบ้างครับจริงๆเราไม่ได้มีอำนาจตัดสินใจว่าจะต้องทำอะไร
อืม ครับ ครับ อืม ครับใช่ จริงๆส่วนใหญ่ก็ เขาให้ตามคิวให้ทำอะไรผมพวกเราก็จะรันตามนั้นตลอดครับไม่ได้มีแบบว่า
ใช่ครับ
จะจริงๆไม่ค่อยทราบด้วยให้ทำอะไรก็ทำครับส่วนใหญ่มาถึงงานก็จะแบบทำอะไรบ้างครับพี่อ๋อครับผมได้ครับผม
ใช่ครับแบบ
คอนเสิร์ต Fantopia เป็นไงบ้างครับสองคน
โอ้
โอ้
อ่ะ
สนุกมากเอาจริงๆคือผมแบบ เป็นคอนเสิร์ตที่รู้สึกว่าเฮ้ยสนุกมากมันกับมันมากแล้วแบบไม่อยากลงจากเวทีเลยว่าตอนที่เราเล่นอยู่เพราะเราแบบ
อ่า จริง
enjoy กับการที่แบบเราได้เต้นแล้วคนดู
อืมอืม
ตอบรับเราดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับ รู้สึกดีใจคือผมร้องเพลงได้ร้องเพลงตัวเองแล้วแบบเหมือนหันไปทางไหนก็มีคนที่แบบเอ้ยช่วยเราร้องได้อะไรเงี้ยก็แบบเป็นคอนเสิร์ตที่
อืม ใช่
อยากจะเล่นไปเรื่อยๆไม่ได้อยากลงเลยครับแบบรู้สึกแบบสนุกมาก
และอันนี้เป็นความฝันเขาด้วยใช่ไหมที่แบบอยากร้องอยากมีเพลงตัวเองแล้วแบบแฟนๆร้องตามได้อะไรอย่างเงี้ยตอนแรก
ฟินครับผมทุกวัน <laughs> จากวันนั้นถึงวันนี้ก็ยังนั่งดูคลิปอยู่ครับ
ใช่ได้เห็น
ทั้งสองวันก็ขอบคุณแฟนๆมากๆครับเราก็ไม่ได้จริงๆไม่ได้คาดหวังว่า
2 วันใช่ขอบคุณมากๆครับ ใช่
จะมีแท็กให้อะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆครับ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ